สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับใครที่มียอดผู้ติดตามเนี่ยของ Facebook น้อยนะครับอ่าต้องการที่เพิ่มยอดผู้ติดตามเนี่ยเพื่อดันโปรไฟล์ตัวเองขึ้นฟีดนะครับอ่าหรือว่าอยากดังนะครับก็สามารถเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับตามผมกันได้เลยนะครับ อ่าสวัสดิการนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับอ่าให้คุณผู้ชมเข้ามาเว็บไซต์นี้ก่อนก่อนนะครับสวัสดิการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างคลิปนี้กันได้เลยบริการวางลิงก์ไว้ข้างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะอ่ะพอเข้ามากันแล้วจะเป็นเว็บไซต์แบบนี้เลยก็จะเป็นเว็บไซต์เนี่ยครับ เค เอ็ม เอ็ม ขีด เทส นะอ่ะก็จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับสัปดาห์นี้เขาจะเล่าลงชื่อใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วสามารถกดลงชื่อเข้าใช้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็เข้าที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลยนะฮะ อ่าวิธีการสมัครสมาชิกนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปแล้วก็อีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ข้อมูลจริงมานะครับต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีเลยทำการ ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานด้วย Google นะก็สามารถสมัครใช้งานด้วย Google ได้ด้านตรงนี้ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องกรอกข้อมูลนะครับเยอะแยะให้ยุ่งยากนะก็สามารถสมัครใช้งานด้วย Google ได้เลย โดยการสมัครที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านมาดูการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ไปแล้วก็กดลงชื่อใช้ด้วย Google ตัวนี้ไปเลยก็กดลงชื่อใช้มาเลยนะครับ อ่าโดยการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม เอ็ม ขีดที่เรียบร้อยแล้วหน้านี้จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยก็ อ่าก็จะมีนะครับทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter เอ เอส อี โอ ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับแต่ตรงนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นะครับก็เลือกไปที่ Facebook นี้เลยนะครับ อ่าจากนั้นหมวดหมู่ตรงตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้กันเลยก็จะมีหมวดหมู่อ่าของ Facebook ทั้งหมดเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับตรงนี้ผมเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มนะครับผู้ติดตามของโปรไฟล์ตัวนี้เลยนะครับก็เลือกไปเลยนะ อ่าจากนั้นบริการตรงนี้ก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกใช้กันหลายบริการกันเลยนะครับเห็นไหมก็จะมีหลายบริการหลายเรทราคาให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับอ่าตอนนี้ผมเลือกใช้บริการนี้เลยนะครับบริการเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ตัวนี้นะครับก็เลือกไปเลยนะ อ่าจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้เราได้อ่านการจะเป็นคำอธิบายนะครับหรือไม่สำคัญบอกเราตัวนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะครับอ่าสามารถจะเป็นการวางลิงก์ก็ไปลิงก์ของโปรไฟล์มาเลยก็ไป copy ลิงก์มานะครับอ่า copy ลิงก์ไปเลยนะจากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนนะฮะหรือปริมาณในการเพิ่มเข้าไปตรงนี้ได้เลยมีการตั้งหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย อ่าบริการกดสั่งซื้อที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่าระบบนับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วอ่าถ้าขึ้นแบบนี้มาก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อกันได้เลยนะครับก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยนะฮะ อ่าและนี่เป็นหน้าบอร์ดการสั่งซื้อจะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปเนี่ยส่วนตรงนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อทดสอบกันได้เลยนะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่นะครับว่าเรารอดำเนินการอยู่นั่นเองนะ อ่ะตัวนี้ก็อดจะรอกันสักครู่นะครับเพราะเว็บไซต์กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นะครับก็ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการอยู่นะผมจะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับอ่ะสำหรับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะครับจะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code อั่งเปา Wallet นะครับแล้วก็ชิวเพย์ตรงนี้ก็จะมีหลายช่องทางให้กับเราเลือกใช้กันด้วยจะมี TrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมและตู้บุญเติมตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ อ่ะส่วนต่อมาจะเป็นเมนูนะคริปโตนะจะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นะครับพวกบิตคอยน์นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็สามารถใช้กันได้ด้วย อ่ะส่วนเมนูต่อมาจะเป็น TrueMoney เลยก็สามารถทำตามตรงนี้ก็ได้เลยจะมีวิธีการหรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ก็สามารถทำตามคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการจากตรงนี้ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไปแล้วสามารถเลื่อนดูเพื่อเลือกใช้กันได้เลยนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะฮะสำหรับคนที่ต้องการที่แนะนำเพื่อนใช้ไซต์นี้ก็สามารถเข้ามานะครับ copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้เว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะครับแถมยังได้อัตราค่าแนะนำถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะตรงนี้ถ้าผู้ชมถ้าเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้เว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับ อ่ะส่วนรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็อยู่ด้านล่างนะครับก็สามารถเข้ามาตรงนี้ให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้เลยสำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ ไม่ถนัดนะครับ ก็สามารถเข้ามานะดาวน์โหลดนะครับเป็นแอปพลิเคชันได้เลยนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS กันเลยนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีหารายยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามานะครับติดต่อแอดมินกันได้เลยก็เข้าที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตัวนี้ อ่าก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ครับก็คลิกเข้าเลยสามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันได้เลยนะก็จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางแอดไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อกันได้นะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่าตอนนี้ครับ อ่ายอดผู้ติดตามของเราเพิ่มมาหรือยังนะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดนะสามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์บริการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับ อ่าก็ยังไม่ขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าเว็บไซต์อยู่ในช่วงกำลังดำเนินการอยู่หรือว่ากำลังประมวลผลอยู่นะครับตัวนี้คุณผู้ชมก็อดใจรอสักครู่นะครับอ่าพอเว็บไซต์ดำเนินการให้เราตามเวลาที่เราเลือกไว้กันเลยนะครับก็อดใจรอกันสักครู่นะครับก็ใช้เวลากันหน่อยนะครับตรงนี้ผมจะรอเหมือนกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพียงแต่ขึ้นมาอีกทีตอนที่ยอดผู้ติดตามเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยเลยดีกว่านะครับ อ่ะตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราทำการเพิ่มมาเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจนครบแล้วนะครับก็จะเดิมอยู่ที่สี่สิบเจ็ดนะตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดให้กับเราจนครบแล้วนะครับอ่ะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับอ่าหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมในการวางลิงก์ไว้ข้างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับใช้ใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยนะจะได้ไม่ search หาให้ยุ่งยากนะครับอ่าส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ